โอเคทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาขิง วันนี้เราอยู่ในช่วงเมื่อแอดมินอยากขิงบ้างนะครับผมวันนี้เราพิเศษนิดนึงวันนี้แอดมินอยากขิงบ้างเรามาอัดกันในคอมนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมได้ ไอ ดี เพื่อนมาเพื่อนให้ยืมนะผมก็คือ ไอ ดี ของโอโรนั่นเอง ซึ่งโอโรสุ่มได้ skin ทองโครโตของแลนเซอร์นะอันนี้อันนี้ ไอ ดี โอโรนะทุกคน อ่ะให้ดูเลย นี่ทุกคน ไอ ดี โอโรนะครับผม วันนี้จะมาเล่นให้ดูกันนะจะเป็นไงเราไปดูกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมผมก็ขอบคุณโอโร่น้องที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวกันนะครับผมวันนี้มา skin สวยนะครับผมนะเฮ้ยสวยมากเลย รู้สึกดีที่ได้มารีวิว skin แบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเรา วางกล่องเลยกันก่อนแล้วกันเนาะ แฮะ โอเคปั่นกันยาวๆทุกคน skin สวยมากเลยทุกคนผมจะสีทองนะครับผมชุดจะเป็นเหมือนเป็นชุดแต่งงานหรือเปล่าสีดำๆนะครับผม ตรงหัวมันเหมือนมันจะมีเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนแบบว่า ฟ้าฟ้าเป็นคริสตัลหรือเปล่านะครับผม ชุดสวยนะผมชุดสวย ตรงคอเหมือนจะมีห้อยจี้สีดำนะครับผม ห้อยสร้อยคอสีดำนะครับ เครื่องประดับไม่เกี่ยวทุกคนมันมีเครื่องประดับแส้ของ skin ของ Persona ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องมาสนใจมันนะทุกคน <laughs> ของ skin Persona นะตอนนี้นักโทษโดนตีนะครับผม โทษโดนตีปั่นยาวๆทุกคน อ้าวแล้วนักโทษล้มแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรียกปั่นได้ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค รีบปั่นก่อน โอ้โห นักโทษโดนจับไปแล้ว มันก็จะปาร่มมาทุกคน เขาปาร่มมาเช็คนะทุกคน ขอปั่นให้เสร็จก่อนนะครับผม โอเคทุกคนปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่า ไป อ้าวเมื่อมาช่วยแล้วด้วย เอาสวยงาม โอเค ลูก้า อ้าว ลูก้า ยิงไปทางนั้นทำไม โอ๊ย หืม เจ็บ เจ็บ ตีกันเก่ง พวกนี้ เอาไล่ด้วย มีการมาไล่ ไม่ต้องมาไล่ ไอ้บิง เอาแล้วน้ำหอมไม่ไปฮิวอ่ะน้ำหอมไม่ไปฮิว โอ้จบเลยทุกคนน้ำหอมไม่ไปฮิวลูก้าก็สวยลูก้าลูกเองหนีเลยหนีเลยลูก้าหนีลูก้าหนี ก็มาช่วยสิพวกนี้ น้ำหอม เอ็มบาวนี่ก็ลงศพลงศพก็ไม่ได้ใช้ไปเลยเอ็มบาวเนี่ย คือไม่มาไม่มาหาเพื่อนเลยทั้งนั้นทุกคนเอ็มบาวอ่ะไม่มาจำหน้าเพื่อนจะได้แต่งศพให้เพื่อนอ่ะ ดูดิ โอเคแล้วเราก็ปักเครื่องนี้เสร็จทุกคนมา เอานี้ก่อนคิวในนี้อยู่ในนี้ จะได้ฮิวเร็วๆ ตายยังยังไม่ตายแล้วโอเค อ๋อนี่โอเคคิวเสร็จแล้ว สวย skin น่ะถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าน่ะมัน หน้ามันไม่ค่อยสวยทุกคนไม่รู้เป็นไร วันนี้เราก็ได้มา อยากให้ทำไปช่วยเอ็มเมื่อเอ็มไม่อยากขิงบ้างหรือให้ทำไปขิงจัดอะ เอาเป็นขิงจัดแล้วกันอะ <laughs> เปลี่ยนเลยดีกว่า <laughs> ขอเอาคลิปนี้ไปขิงจัดกันเพราะถือว่าผมเล่นเองนะผมการที่จะเป็นคลิปเมื่อแอดมินอยากขิงว่างอะคือแอดมินต้องส่งคลิปมาให้ผมนะ อันนี้จะถือว่าเป็นคลิปขิงจัดเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้ แต่จะเป็นแอดมินขิงแต่ว่าเราจะไม่ใช้เป็นช่วงแอดมินนะครับผมแอดมินขิง เพราะช่วงแอดมินขิงส่วนใหญ่ผมจะตัดต่อใน iPad ทำเอฟเฟกต์อลังการนะผม เริ่มวางอีกโอ้ รีบปั่นให้เสร็จก่อนที่มันจะมามา โอเคสวยเอ็มบามีโลงทุกคนก็ ไม่ต้องไปช่วยเขานะครับผมเอ็มบาเขามีโลง โอเคทุกคนปั่นเสร็จแล้วนะโอ้โหโลงอยู่ตรงนี้ด้วยฉันเห็นเลยเห็นเลย จะบอกเลยนะทุกคนอันนี้ผมพูดก่อนนะว่าเอ็มบาวเนี่ยเป็นตัวละครที่แพ้ทาง อูฉาง นะครับผมนั่นไง ลงไปหนึ่ง อี เอ เราไปปั่นขึ้นเลยที่ผมเขาปั่นไปข้างบนดีกว่าทุกคนแถวนี้มี ฮันนะ โอเคเราไปปั่นดีกว่าทุกคน ขอทำในช่วงขิงจะประหลัดบอกแล้วกันนะครับผม ไอ ดี โอโร่เนาะ แล้วน้ำหอมช่วยด้วยทุกคนเดี๋ยวผม โอเคปั่นเครื่องนี้ยาวทุกคนเอาเครื่องร้อยแปดสิบป่ะหรอ เครื่องไหน อ๋อไม่บอก เขาไปโซนทุกคนเราต้องไปช่วยก่อน อย่าเพิ่งนะ โอเคทุกคนช่วยแล้ว บล็อกยาวๆเครื่องเต็มแล้วก็จะบล็อกทุกคน ปิดไป ตามบล็อกก็ยาวทุกคน โอเคไปมาเถอะ เดี๋ยวเครื่องก็เตรียมแล้วทุกคน ตีไป ตีตีไปเถอะ ตีตีไป เดี๋ยว ยังไงเครื่องก็เตรียมมาทุกคน อ้าวโดนด้วย โอเค โอเค จุดโอเคสวยงาม นี่แหละ จุดแบบสวยงาม เขาจะไล่ใคร โอเค ไล่คน skin ไม่สวยไป เดี๋ยวมาทางนี้ก็พอ หลบก่อน เขาไปทางนู้นทุกคนเขาไปประตูนู้นแล้วก็มาประตูตรงโรงเรียนนะผม ขอโทษถ้ามีเสียงรบกวนนะผมมันพอดีเสียงกระโดดเชือก แม่กระโดดเชือกครับผม แต่ว่าโทษที่ผมก็พยายามลดน้ำหนักนะทุกคน แต่ว่าพอดีว่าวันนี้ผมไปเล่นบาสมาแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ้าวเหมือนเขาจะแต่งหน้าให้ผมนะทุกคน เป็นบาวอะ โอเค ปั่นยาวๆทุกคน ไม่ใช่ปั่นดิ เปิดประตูยาวๆ อย่ามานะ ขออยู่ในประตูก่อนทุกคน เสียว อ่ะ เรามาดู skin แบบชัดๆกันเลยดีกว่าทุกคน อ่ะ เป็นไง สวยไหม โอเค เหมือนเขาจะจับน้ำหอม น้ำหอมยังไม่เคยโดนนั่งทุกคนมีสิทธิ์ไปช่วยได้ ขอดู hunter ก่อน hunter ยังไง hunter เขาจะปาลงมาทางผมเหรอ ระวังนะ โอเค โอเค ออกได้ทุกคน สวยงามทุกคน เขาก็ไปช่วย เออ สวย นั่นแหละ สวยงามมาก ดีมาก ดีมาก เปิดเลย เปิดเลย ถอน ถอน หนีเหอะ หนี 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 หนีไปซะ ไม่ทันหรอก น้ำหอม มันปาลงมาแน่เลยทุกคน ผมบอกแล้วมันไม่ทัน มันตาแดงด้วย เอาละ ตอนนี้ความสวยที่เอ็มบาร์ทุกคน เฮ้ย สวยเข้ามา ตา ตาหายแดงแล้ว ขึ้นรถไฟ เออ ได้แหละ อ้าว แล้วเหมือน hunter นั่งรถไฟไหม hunter นั่งรถไฟทันปะ ทันอยู่ข้างหลัง โอ้โห สวยละ น้ำหอมเขาเป็นยังไง น้ำหอมไปประตูทัน เอ็มบาร์ไม่สิวิ่งไปประตูทันนะครับผม แต่ว่าปัญหาคือ มันปล่อยที่ดอก hunter เลย มันปล่อยข้างๆ hunter เลยอะ โอเค เขาโดน มันปาร่มได้อะ ระวัง เกือบไม่ เกือบโดนละ โอ้โห จบเลยทุกคน โอ้โห เสียดาย โอเคทุกคนก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย